สำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น
ลุกถึงที่ ลุยถึงถิ่น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับแต้วมุกดาวันนามสุโพ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ลุกถึงที่ลุยถึงถิ่นรายการที่จะพาทุกท่านบุกไปถึงการทำกิจกรรมของดีจุดเด่นไปทุกอำเภอในจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแต้วพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านหนองทุ่มตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแต้วจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมภารกิจนะคะที่สำคัญเลยอีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นโครงการของกศนของเรา นั่นก็คือเป็นกลุ่มการทอผ้าไหมที่บ้านหนองทุ่มนั่นเองสำหรับภารกิจในวันนี้จะลุยแค่ไหนตามแต้วกันมาเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มสมาชีพบ้านหนองทุ่มเด้อค่ะ สตรีทอผ้าไหมบ้านหนองทุ่ม ลูกค้าใดที่เข้ามาแล้ว เห็นกลุ่มทอสตรีทอผ้าไหมบ้านหนองทุ่มกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อค่ะ กดในกดในเพจในกลุ่มพร้อมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องแน่คนที่เคยรับผ้าจากน้องไปก็คงสิฮู้เนาะค่ะว่าผ้าจากกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหนองทุ่มคือผ้าที่คุณภาพ คุณภาพอีหลีรับรองสีบ่ตกแล้วก็ใส่ อ๋อ แม่แล้วบอกว่าต่ำกว่าสองพันบ่ได้ค่ะ สองพันลูกค้าท่านใดสนใจสั่งได้นะคะ สองพันฟรีส่งค่ะ
ก็ขอแนะนำตัวเนาะค่ะเนาะ ฉันชื่อนางลลิวรรณงามลาเนาะค่ะ
จ้ะ
เป็นประธานกลุ่มผ้าไหมของหมู่แปดบ้านหนองทุ่มอำเภอแวงใหญ่ตำบลไม้น้ำเพียงอำเภอแวงใหญ่
จ้ะ
เนาะค่ะเนาะถ้าพ่อแม่พาเฮ็ดมาเด้จ้ะ
โอ้
ก็สืบสานขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
จากการทำนาแล้วเสร็จจากการทำนาแล้วเฮาก็เฮาก็คือ
ทอผ้าอืม
ทอผ้าไหมเลี้ยงม่อนอยู่บ้านธรรมกรนี่เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดไผเฮ็ดมันแม่นบ่ค่ะ
อืม
ทางคุณครูกศนเพิ่นก็ได้มาหานักเรียนไปเรียนนอกระบบแม่นบ่ที่นี่เพิ่นก็มาเห็นบ้านเฮาเฮ็ดผ้าไหมจ้ะ
โอ้ นั่นไง ของดีเห็นของดี
มาเห็น มาเห็นบ้านเฮาเฮ็ดผ้าไหมเพิ่นก็เลยมาให้ความสำคัญ
ค่ะ
มาติดต่อมาถามว่ามาสอบถามว่าอ่าถ้าแม่ก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันล่ะถ้ามีทางโครงการมีอันใดมา ซอยเฮ็ดเป็นกลุ่มเฮ็ดหยังสิได้บ่ก็ก็ได้จ้ะก็
อื ม
ก็ให้เพิ่นเพิ่นสนใจมาเพิ่นก็มาสนับสนุนหางบประมาณมาซอย
ค่ะ
ค่ะมาซอยกับถือว่าดีใจ
อืม คุณผู้ชมคะและภารกิจของเราในวันนี้นะคะที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายเลยเรียกได้ว่าอำเภอแวงใหญ่น่าสนใจอีกหนึ่งอำเภอในจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะและที่ขาดไปไม่ได้เลยกับกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะก็คือคนที่อยู่ข้างๆของแต้วในวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับท่านกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายยุทธนามุกดานะครับ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงใหญ่ครับ
โอ้โหและนี่นะคะก็เป็นท่านผู้อำนวยการนะคะผู้ที่อยู่เบื้องหลังภารกิจต่างๆของชาวบ้านรวมถึงรายการในวันนี้ด้วยและอีกหนึ่งบุคคลนะคะเรียกได้ว่าเป็นบุคลากรนะคะที่มีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวค่ะอีกท่านหนึ่งก็คือด้านนี้ของแต้วเลยค่ะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะพี่
เอ่อฉันนางสาวพนิดาโคตาค่ะครูผู้ช่วยค่ะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยค่ะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้รู้จักทำความรู้จักกับกศน.อำเภอแวงใหญ่ได้มากขึ้น
ครับตอนแรกก็รู้สึกรู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงใหญ่นะครับ มีคุณครูที่รับผิดชอบ ทั้งทั้งอำเภอทั้งหมู่บ้านนะครับ ซึ่ง คุณครูที่รับผิดชอบเนี่ยได้คลุกคลีกับชุมชนกับประชาชน แล้วก็ได้เล็งเห็นถึง ความยากจน นะครับ ความยากจน เป็นปัญหานะครับคุณครูคุณครูก็เลย ได้คิดถึงภูมิปัญญาชาวบ้านในการทอผ้าไหม นะครับ ในการทอผ้าไหม ทางศูนย์การศึกษานอกระบบกศนขอนแก่นเอกศนอำเภอแวงใหญ่เนี่ย ก็เลย สนับสนุนนะครับคุณครูก็ได้จัดทำโครงการแล้วก็สนับสนุนให้ ชาวบ้านเราได้มีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคง
ท่านผู้อำนวยการบุคลากรของกศน.อำเภอแวงใหญ่เล็งเห็นศักยภาพเล็งเห็นฝีมือที่มีคุณภาพของชาวบ้านแล้ววันนี้ค่ะความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นที่อำเภอแวงใหญ่ขาดเป็นไม่ได้เลยก็คือเบื้องหลังนะคะที่ที่คอยให้การสนับสนุนนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวท่านผอ.นะคะจะให้ความอนุเคราะห์พารายการลุกถึงที่ลุยถึงถิ่นไปบุกชมชุมชนเรียกได้ว่าเป็นบ้านหนองทุ่มนะคะที่เขามีวิถีชีวิตในการทอผ้าไหมกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้ท่านผอ.พาเต้าไปลุยถึงที่เลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะพร้อมไหมคะแม่แม่ โอเคไปกันเลยค่ะ
เลย
ฝีมือต่างๆนะคะหนึ่งในผลงานที่เอาไปไลฟ์สดขายมาจากไหนบ้าง และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่สร้างผลงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับอาชีพ เดี๋ยวเรามารู้จักคุณแม่เขาก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้สักนิดนึงค่ะ
จ้า ดิฉันชื่อทรงทรัพย์อุตรศรีจ้า อยู่บ้านหนองทม ตำบลไม้นาเพียง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นจ้า
อยากถามแม่สักนิดนึงค่ะว่าฝีมือดีขนาดนี้งานประณีตงานเรียบร้อยขนาดนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมาแต่เป็นสาว <laughs> แต่ว่าจักปีแล้ว
จำว่าได้แล้วแม่นบ่ จำว่าได้แล้วว่าจักปีแต่เป็นเด็กน้อยแต่เป็นสาวน้อย
แต่อายุเท่าไหร่เพราะว่าทำมาตั้งแต่ยังสาวจนถึงตอนนี้ก็ยังทำอยู่เรียกได้ว่าเป็นชีวิตจิตใจของแม่แล้ว ความแบบว่าประณีตต่างๆนะคะที่ชาวบ้านบ้านหนองทุ่มนะคะอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นเขาให้ความสำคัญกับรายละเอียดของเนื้อผ้าของลายต่างๆ เพราะว่าผืนหนึ่งเราไม่ได้มีแค่สีเดียวถูกไหมแม่ จริงๆ ถ้าจะเอาคุณภาพหนึ่งวันต่อหนึ่งเมตร
ใช่ค่ะเฉพาะตอนทอนะคะแต่
อือหือ เฉพาะตอนทอด้วยนะ
ตอนย้อมก็อีกแบบหนึ่งนะคะ
โอ้โห
ตอนย้อมก็
อยากสัมภาษณ์พี่เคนสักนิดนึงว่าในฐานะที่พี่เคนเนี่ยเป็นหัวหน้าโครงการ เป็นผู้ที่ดูแลและเป็นหน่วยงานกศนที่เข้ามาส่งเสริมเขารู้สึกยังไงบ้าง
ก่อนอื่นนะครับ ที่ต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ เริ่มต้นตั้งแต่สมัยผอ.นุรัตน์แล้วผู้นำชุมชนให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยดีนะครับ แล้วก็การ ที่หมู่บ้านนี้เขามีต้นทุนอยู่แล้วก็คือ
อืม
ทุกคนแทบจะเรียกว่าทุกครัวเรือนนะครับ
ทุกบ้าน
สามารถทอผ้าไหมได้ แต่ แต่ที่ยังไม่มีก็คือขาดการรวมกลุ่มที่มั่นคง แล้วเราก็เลยเห็นความสำคัญของตรงนี้ เราก็เลยนำกิจกรรมดีๆ ก็เลยเข้ามาส่งเสริมการจัดกลุ่มผ้าไหมนะครับ แล้วพอดีจังหวัดขอนแก่น มีนโยบายให้แต่ละอำเภอเนี่ยเน้น ให้มีผลิตภัณฑ์
อืม
ที่ประจำจังหวัดโดยเฉพาะผ้าไหมลายแคนแก่นคูนนะครับ เราก็เลยนำความรู้ดีๆอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมาจัดให้ชุมชน เราก็รู้สึกภูมิใจนะ
ค่ะ
เออเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถ นำชุมชนชุมชนนี้ ให้มีรายได้
อืม
แต่ปกติเขาก็ขายได้อยู่แล้วแหละครับแต่เขาขายแบบ
ค่ะ
ถ้ามีสั่งเข้ามาเขาต้องโทรสั่งหรือว่า
มี pre-order
ใช่ใช่มีออเดอร์ตามตาม
ตามที่สั่ง
ที่เขาสั่งมาใช่ไหม แต่ตอนเนี้ย
อืม
ที่พี่ดีใจก็คือมีตัวแทนที่เขาสามารถเป็นคนขาย
อ๋อ มีตัวแทนขายออนไลน์
ออนไลน์ ตัวแทนกลุ่มที่สามารถขายออนไลน์ได้
อือหือ
ตรงนี้คือประสบความสำเร็จของกลุ่มนี้เลยนะ
โอเค
สามารถสร้างรายได้ที่เรียกว่า มีเงินหมุนเวียนในกลุ่มได้แล้วตอนนี้
และนี่นะคะท่านผู้ชมก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ การจัดกิจกรรม นั่นก็เรียกได้ว่าเป็นภารกิจนะคะ ที่สำคัญอีกหนึ่งช่วงเลยในรายการเราก็คือการทอผ้าไหมนั่นเอง วันนี้ค่ะต้องพาท่านผู้ชมมาลุยถึงที่ถึงบ้านหนองทุ่มนะคะอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นเลย ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าไหมลายต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นอัตลักษณ์มากเลยนะคะ ของชาวบ้านในชุมชนนี้ เรียกได้ว่ามีความปราณีตแล้วก็ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะติดต่อสั่งซื้อนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไป อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดติดดาวที่ช่องลุกถึงที่ลุยถึงถิ่นเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆ ของพี่น้องชาวกศนของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้แต้วมุกดาวันนามสุโภก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับครั้งหน้าแต้วจะพาท่านผู้ชมไปลุยที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ